สบายดีท่านผู้ชม สบายดีเด้นิวเยียร์สบายดีท่านผู้ชมเด้ สบายดีเด้แฮปปี้
สบายดีตามผู้ชม
น้องนิวเยียร์ก็สบายดีท่านผู้ชมอะไรสำน้องพี่น้องมื้อนี้ก็สักจึกกะยังบ่ได้เข้าไปเฮ็ดน้ำประปาให้กับเผาตองเหลืองเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากสภาพอากาศเดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ จากว่า อ่าสภาพอากาศยังปั่นป่วนเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านพี่น้องเผาตองเหลืองทางนั้นฝนก็ยังฟ้าอุ้มฝนคนอุ้มน้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฟื้นครึมครึมฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องสักจึกมีข่าวดีมาบอกเด้อเนาะ สักจึกมีข่าวดีก็คือว่า แทงแทงแทงเนาะผู้ใหญ่ใจดีซื้อ โซลาร์เซลล์ให้กับพ่อตู้ว่างอ้าวตบมือหน่อยพี่น้องเนาะตบมือหน่อยลูกตบมือแน่ เออตบมือแน่ <laughs> ก็คือ ขอขอบพระคุณเด้อคุณแม่เจนจิราฐานดีเนาะที่ว่าเพิ่น ซื้อโซลาร์เซลล์ให้พ่อตู้ว่างเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิไปสำรวจราคาเนาะ และแม่เจนจิราเพิ่นโอนมา ห้าสิบดอลลาร์เนาะขึ้นขึ้นอ่าข้อมูลไว้ทางเอ่อลุ่มเนาะพี่น้องเนาะห้าสิบดอลลาร์นี้เพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อโซลาร์เซลล์ให้พ่อตู้ว่าง แล้วก็เหลือเท่าใด ให้เอาเงินสดให้ลาวเลยเนาะ เออเพราะว่า อีเอ่อแม่เจนจิราเพิ่นกะ เอ่ออีต้นศาสตร์พ่อตู้ว่างเนาะที่ว่าชีวิตมืดมิดเนาะนอกจากชีวิตจะมืดมิดแล้วกลางค่ำคืนยังมืดมิดเนาะฉะนั้นแม่เจนนี้เพิ่นมอบ แสงสว่างให้กับตู้ว่างเนาะมอบดอกไฟโซลาร์เซลล์ เนาะ ขอให้ชีวิตแม่เจนจงพบแสงสว่างเนาะขอให้แม่เจนนั้นจงมีธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าเนาะผู้ใดอยากให้กำลังใจแม่เจนอยากไปขอบใจแม่เจนก็สามารถอ่าไปอ่าคอมเมนต์อยู่ช่อง YouTube เพิ่นก็ได้เนาะเจนจิราทานดีที่ว่าสักจึกเอาขึ้นทางหน้าจอเนาะซอยไปอ่ากดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้แล้วก็ไปอ่าขอบใจเพิ่นแทนผู้ใดอยากขอบใจแทนตัวว่างเนาะก็สามารถไปอ่าขอบใจเพิ่นได้เนาะ แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดีครั้งไหนลูก
สบายดี
เออส่งเด็กๆแล้วก็สิไปซื้อโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ
อีบอเลยใส่ลุง
ใส่สายลุงนะ
เอาตอนอยู่เฮือน
สี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูอยู่ใส่สายลุง
เอาตอนอยู่เฮือนเด้ตอน
ฮะ
ตอนอยู่เฮือนผมเข็นกีเด้ตอนนี้พ่อกำลังมาส่ง
เออตอนนี้ก็มาหอดโรงเรียนแล้วเนาะอ่า คือ คันว่าเป็นวันปกติแหละก็มีภาระจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นพอลูกอ่อนก็ได้อ่าเบิ่งได้แย่งอ่าแบ่งปันเวียกซอยสาวคู่เนาะ เออเย่บ่ทันมีคนหลายเทื่อเนาะ อ่ะน้องนี่เยี่ยบายบายท่านผู้ชมเด้อ ไปโรงเรียนกันเด้อเนาะ อ่ะปีบายบายท่านผู้ชมอืม นะ มื้อนี้ก็เป็นเอ่อมื้อเรียนกีฬาเนาะของลูกแฮปปี้เนาะสบายดีสาวคู่โอ้
สบายดี
สบายดี เป็นโรงเรียนอ่าเอกชนเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าล่ะก็อ่าพ่อก็คาเวียกแม่ก็คาเวียกเนาะก็อ่าบ่มีโอกาสได้เว้านำลูกตอนสวยเพราะว่าสาวครูก็ไปสอนไกลไกลพี่น้องเนาะไปสอนก็ประมาณสิบห้ากิโลเมตรพู้นแหละสาวครูเพิ่นไปสอนเนาะฉะนั้นอันน่ะสักจึกก็เฮ็ดหน้าที่รับส่งลูกเต้านี่แหละเนาะมาฮอดอ่าสถานที่ซื้อไฟโซล่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเลือกนำกันเลยนี่ก็คืออ่าห้างค้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นตลาดจีนเนาะเป็นสินค้ามาจากจีนเนาะมีหลายเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะว่าแต่ละอย่างนี้ราคาที่ถือเท่าใดเนาะเอออันใดที่อ่างบประมาณที่เรามีเราก็สิซื้อสิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะโอ้อยู่นี่ก็มีสิ่งของหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิถามอ่าพนักงานเพิ่นเนาะแบบนี้ก็มีเนาะเนาะมีอันใหญ่อันน้อยเนาะอันอันน้อยอันกลางอันใหญ่เนาะมีหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีมามาถามราคาอันดอกไฟนะอ่าราคาทางใดเด้อ
เอาตัวเลยนะตัวกันนู่นไหน
มีราคาเท่าใดเด้นี่เด้
ตัวนี้มันจะห้าสิบห้า
ห้าแสนห้าต้นต้นนี้มีอันอ่าแพงบ่เพราะว่าเหล้านี้มีเฮือนทั้งทั้งในและทั้งนอกเนาะแพงมันอยู่ไสตัวนี้ตัวน้อยแม่นบ่
เออที่ว่า
ตัวน้อยนี้เนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิซื้ออยู่สองอันเนาะพี่น้องเนาะอันที่หนึ่งแล้วแม่นใส่อยู่หน้าบ้านเราเนาะอันที่สองแล้วแม่นใส่อยู่ในเฮือนเราเนาะให้ลูกเราได้เรียนหนังสือ
ตัวบ่สร้างโทรศัพท์สามแสนห้าส่วนนั้นตัวสร้างโทรศัพท์แหละสามแสนแปด
รวมถึงแพงติ
อืมวันทำเพียง
สามแสนห้า
โดยตัวบ่สร้างโทรศัพท์สามแสนห้าตัวสร้างโทรศัพท์แหละสามแสนแปด
โอเคเอาอันนี้สองอัน
เอาตัวสร้างโทรศัพท์เลยว่าบ่สร้างโทรศัพท์
เอาบ่สากโทรศัพท์อันหนึ่งสากโทรศัพท์อันหนึ่ง
เออ
ลดได้บ่เจ้คนงาม
รู้ให้เจ้าสามแสนกับสามแสนห้า
สามแสนกับสามแสนห้าโอเคเอาสองอัน นี่นะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นโซลาร์เซลล์โตโตสากโทรศัพท์ได้เนาะ ราคานี่ สามแสนห้า โซลาร์เซลล์ที่ที่อ่าเป็นสากที่เอาไว้ข้างในบ้านเราสากโทรศัพท์บ่ได้ ราคา หกแสนห้าหมื่นนะพี่น้องเนาะ สักจิตสิจ่ายกันก่อนพี่น้อง อ่ะ รบกวนน้องชายยกไปใส่กระบะอ้ายเลย เออ ขอบใจเด้อน้องชายเด้อให้ได้แฟนผู้หูได้สู่ผู้งามเด้อ มีเมียหรอบ่ล่ะ ฮะ
ยัง
ยังไทบ้านได้น้องนะ
อยู่เชียงฮอน
โอ้อยู่เชียงฮอนเป็นคนย้อนจ้ะ กะมุอืม ให้น้องมีแฟนงามๆเด้อ เดี๋ยวพี่น้องนะเอาได้แล้วบัดนี้เฮาก็สิเอาไปติดตั้งให้ประตูเนาะ ราคากะ นี่คือพี่น้องเห็นเลยหกแสนห้าเนาะที่จริงมันถึงเจ็ดแสนแต่ว่าเพิ่นลดให้เพิ่นลดให้ห้าสิบพันกีบ ขอบใจได้หลายเด้อ โอเค ท่านผู้ชมตอนนี้ เฮากำลังเดินทางไป เฮือนตัววางเนาะ คือทางหน้านี่แหละบ่ไกลเนาะ แต่นี้ไปกับมอสิฮอดละ เฮาสิไปติดโซลาร์เซลล์ให้กับพ่อตู้วางขอเสียงตบมือแหน่พี่น้องเนาะขอหนึ่งกำลังใจให้คุณแม่เจนจิราทานดีเนาะ อ่าสามารถไปทักทายเพิ่นได้เนาะ อ่า YouTube ของเพิ่นเนาะ อ่า YouTube เจนจิราทานดีเนาะที่สิขึ้นลิงก์ไว้เทิงหน้าจอเนาะสามารถเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮามาฮอดมาถึง อ่า ทางที่จะเข้าไปเฮือนตู้วางเนาะเฮาหวังว่าตู้วางจะมีความสุข ที่สุดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็น อ่าของขวัญสิ่งใหญ่สิ่งหนึ่งในชีวิตของตู้วางเนาะเพราะว่าตู้วางหั้นบ่เจอกับแสงสว่างนี้มาหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ และมื้อนี้เนาะ เนาะโซลาร์เซลล์เนาะ อ่าหนึ่งล้านกีบเนาะเหลือเท่าใดเพิ่นก็บอกว่า อ่าให้เอาเงินสดมอบให้ผู้ตูนเลยนะพี่น้องเนาะอ่าส่วนค่าใช้จ่ายก็ หกแสนห้าสิบพันกีบพี่น้องเนาะ หกแสนห้าสิบพันกีบและเหลือเงินอยู่ประมาณ สามแสนห้าสิบพันกีบเนาะสามแสนห้าสิบพันกีบนี้เป็นเงิน ไทยอยู่ประมาณ อ่าห้าร้อยแปดสิบสามบาทเนาะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมอบเงินที่เหลือหั้นให้กับพ่อตู้ว่างเนาะ โอเคไป นี่แทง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 พี่น้อง นี่ นี่โซลาร์เซลล์ สองแผ่นเนาะพี่น้องเนาะ สองแผ่น มอบความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ส่งต่อความสุขให้กับ อ่า พ่อเฒ่าว่างเนาะโอเคพี่น้องไปย่างไปนำกัน ความสุขเนาะกับวิดีโอแล้วก็ กับ อ่า การมอบในครั้งนี้เนาะ ถึงว่ามันสิเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าชีวิตคนผู้หนึ่งพี่น้องเนาะให้เรามีอ่า ให้เรามีแสงสว่างในชีวิตของเราเนาะ พี่ก่อนก็ได้ว้า
อยู่เจ้า
นี่พระเจ้าฮู้ว่าเป็นหยังนี่
รู้แล้ว
โม โอ้โห จะได้ อยู่ดีมีแห้ง
เจ้าเจ้าเจ้า
ไปใช้มากมานี่
อ๋อไปเรียกมา ไปเรียกนำวัดนำว่าเพิ่นไปยกหันตรงนี้ใส่เพิ่นนั่นแหละ
ว่า
เจ้า
เออหากันมาแต่วัดแมันบ่
เจ้า
เจ้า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 อ่ะพี่น้อง สิได้เว้าความจริงสู่อ่าประตูว่างฟังเนาะ
เจ้า
คือ อ่าแม่ของ โอ้เนาะแม่เจนจิรานะ
อยู่ไกล
อยู่ไกล
เจ้า
เนาะเพิ่นละเห็นว่าบ่มีแสงสว่างเนาะ
แม่
เพิ่นเลย นี่ซื้อแสงสว่างมาให้เจ้า
เจ้าเจ้า
เนาะ
เจ้า
ซื้อมาให้เจ้าเนาะ
ดีใจแล้ว
เออ เดี๋ยว ไปสิแกะให้เจ้าเบิ่ง
เจ้าเจ้าเจ้า ว่าดีมากดีใจแล้ว
นี่
โอ้
มีดมีบ่พ่อเฒ่ามีดมีบ่
มีน้อยมี มีน้อยบ่
มีน้อยก็ได้มั้ย ฮะ
โอ้ให้หูให้หู
อันนี้นะ ให้ ลูก
อืม
จีจีจีกัน นี่ท่านผู้ชมนะ เอ้ยเอาถือไว้ ถือไว้ นี่มีรีโมทอีก
เพิ่นมา เนี่ย
นี่ นี่หน่อย
หน่อยหน่อย
หน่วยที่สอง
ต่างกันไหม
แผ่นต่างกันแผ่นหนึ่งนี่ แผ่นตัวนี้นี่ ดีใจป่ะ
ดีใจดีใจ
ดีใจเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยติดตั้งให้เลยไปพี่น้องติดตั้งจะมีคันไดจะไปหาคันไดมาให้ค่อย
เท่าไหร่ปีนี้
เออเอาคันไดมา เอาคันไดมาแบบนี้นะ คันไดก็ไม่คอนคอนตี้จะมีบ่
เขาเตรียมมา
เออคอนตี้มา
ดีใจบ่
ถามน้องดีใจบ่
ดีใจบ่
ใจ
เขาได้มาแล้ว
โอ้คันได อ่าคืออันนี้เนาะดอกไฟนี่สิเป็นดอกไฟแห่งทมิตรของเออดอกไฟดอกทมิตรของพ่อตู่เพิ่นเนาะตะเว้นตะเว้นมาทางไหนพ่อเฒ่า
ตะเวน
เออ
ขึ้นทางนั้นลงทางนี้
นั่นเออนี่ย่องซื่อๆนี่
เนาะพ่อเฒ่าจับคันได้ข่อยเด้อข่อยปีนขึ้นเด้อใช้ไม่คอนดิสิ
<coughs> เดี๋ยวนี้
ใช้ตะปูเด้
ปูย่างผมบอก
ปูเด้
ปูน้อยบอก
ปูเด้ปูเด้จับคันได้ดีๆเด้อพ่อเฒ่า
ครับ นี่
บ่มีโอ้ยนี่ลูกไทยบ่ต้องไทยมันให้มันอื่นไทยมันมันมันเอ้ยโอเคมอดไว้ก่อนลูกเอ้ยโอ้ยเสียวนี่พี่น้องเนาะเราก็ได้ติดโซลาร์เซลล์เนาะที่จริงมันอ่าปรับตามแดดตามหยังก็ได้เนาะนี่ก็บ่ได้หั่นแหนนบ่ได้เนาะอ่าเวลาอ่ายกตัวอย่างว่าตะเว็นนี่มันสิอ่ามาทางนี้เนาะนี่แล้วก็ตกไปจังซี่เนาะแล้วมันจะเราจะสาดให้มันพอดีเลยพี่น้องเนาะฉากนี้เนาะตอนเช้าก็สิได้แสงอาทิตย์ขึ้นเนาะตอนเที่ยงก็สิได้เนาะตอนแลงก็สิได้เนาะฉะนั้นคิดว่ามันอาจจะโอเคไปแล้วนะพี่น้องเนาะอ้าว
ถ่ายแล้วเอ๊ะ
เอาอยู่ใส่ดีพี่น้องเอาเอาอยู่ใส่ดีลูก
อันนี้นี่นี่บอลนี่ก็ได้ นี่ดีสุดบ่เนี่ย
พ้นหัว
<laughs>
ใส่สิถึงบ่ ประตูซักมุงให้เด้อมุง มุงนี่ ซักให้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้ามึงต้องมีทางนะเนี่ย
โอ้บ่ถึงลูก อันนี้ซัก
เนี่ยไม่ได้
นะเอาพุดมุงพุดมุงให้ลูกก่อนสิ นี่ นี่ปั๊บปั๊บก็ได้ อย่างง่ายมาสิก็ได้ อ่ะสเลียงก็ได้ลูกนี่ อ่า สานานี่ขอจากสองเมตรนะ รีโมทมาลูกมานี่ เย้ พี่น้อง นะ เฮ้ ดีใจบ่ลูก
ดีใจไม่ดีใจ
ฮะ
เจอ
ดีใจอืมอืมครับดีดีดี
ดีใจเนาะ <laughs> ดีใจเนาะ
ดีใจโอ้
นี่แหละสภาพเนาะพี่น้องเนาะประตูซักมุงไงเด้อมุงนี่บริษักโดนแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้ามีอะไรบ้างเนี่ย
อืม
แม่น
เปิดไหมลูกเปิดไหมซ้อนประตูดู
เวลาเวลาไปเรากดตัวนี้เด้อ
เจ้าเจ้า
คันนี้ปิดแล้วอันตัวนี้
แม่นละ
ลองลองมาดูเปิดดูเปิดเปิด
เย
ปิดเบิ่ง้
ปิด
ปิดกดมา
ปิดตัวได้บอกบอกประตูแม่
ตัวนี้นะกดมา นี่
เออเปิดดูมานี่ เออนะพี่น้อง
ตัวนี้คือการอันแบบปิดก่อนปิดก่อน
เนาะ
อืมอืม
ปิด อันถ้าถ้าอยากเปิดตัวนั้นก็เอาเอาตัวเปิดเปิดแบบเก่านี้เนี่ยมีแต่อันไป อันลิงตัวเอาตัวนี้ให้ให้ซื้ออันนี้มันให้อีเปิดให้
ลองลองไปบีบตัวนอกดูปะเถาะ สภาพพี่น้อง <laughs> มุง บริษัทโดนแล้ว สภาพมัน คือว่าแล้วเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าบีบตัวนอกดูนี่บีบตัวนอกก็ได้หงเนาะตอนแรกก็สิหงสาดแสงมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ สาดแสงมาทางเฮือนครัว อ่ะ แฮปปี้ร้านแฮปปี้มันก็ได้ซ้อนเนาะ
เปิด
อืม อ่ะเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอยู่นอกมันก็จะบ่หงแห้งปานใดเพราะว่า
เดี๋ยว เอาไว้สักกระไดนี่
อ่ามันยังแจ้งเนาะ เวลาแดดจะส่องเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสังเกต อ่า สังเกตมือสักเกเด้อ เนาะตอนเช้าแดดเอ่อตะเวนสิขึ้นมาทางผาขมิ้นเนาะ
เหี้ย
แล้วก็มาแบบนี้เนาะแล้วก็มาแผ่รัศมีใส่ในนี้แล้วก็ตกไปทางพูนพี่น้องเนาะ ฉะนั้นเฮือนพอเท่านี้ จะได้แดด อ่าจนกว่าแรงพุ่นแหละ
นี่ก็ถึงเข้าไป
เอาไว้ทั้งสองเลย
เหี้ย
นี่
เจ้าเจ้าเจ้า
ของเขาพี่น้องนี่ เนาะ เขาเขาโอเค
ไปเต็มแล้ว
เรียบร้อยเอา
เจ้าเจ้า
เด้อจื้ออยู่เนาะปิดเปิดเนาะรีโมทให้พ่อเฒ่าไว้ดีๆเด้อ
เจ้าเจ้าที่
นี่ก็คือ ห้องสว่างเนาะบริเวณบ้านเนาะห้องสว่างเนาะ แจ้งสว่างเลยเนาะ เท่าภายหลังที่ว่าติดตั้งสำเร็จแล้วเนาะ พี่น้อง
เจ้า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 
เนาะประตูก็มีแสงสว่างแล้วเนาะทั้งในและก็นอกเนาะ
แม่แล้วแม่โอ้ดี ดีดีใจแล้วอย่างเงี้ย
อ่า ผู้คนที่ อ่าให้แสงสว่างแก่พ่อตู้ ว่างในครั้งนี้ก็คือแม่เจนจิราทานดีเนาะ อ่าแม่เจนจิราทานดีทางอ่ารัฐแคลิฟอร์เนียเนาะ แม่เจนจิรานี้เพิ่นจะเป็นอ่าเพิ่นจะเฮ็ดธุรกิจนวดอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียเนาะถ้าหากผู้ใดได้ อยู่ทาง เอฟ ซี ทางแคลิฟอร์เนีย เอฟ ซี ทางอเมริกาเนาะสามารถไปอ่าสนับสนุนหานเพิ่นได้เนาะหรือว่าจะอ่าให้กำลังใจเพิ่นหรือว่าไปทักทายเพิ่นได้กับ อ่าช่องของเพิ่นและแม่นเจนจิราทานดีเดี๋ยวสิเอาขึ้นไว้อยู่เทิงหน้าจอเด้ออ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ สิให้พ่อตุวางกล่าวคำ อ่ารู้สึกว่าเพิ่นคิดจังไดเนาะ
ขอมองเข้าใจเพื่อนหลายแม่นเจนกีฬาแล้วอืมอืมเขาจะดีมีแห้งอืมจะจะใครจะเกลือเขาเขาอยู่ดีมีแห้งเขาเด้อเขาหั่งเขามีเขาอันเพราะว่าไม่ได้มาช่วยเลือก
แม่เจนจิรา
อันน้องนุ่งนี่นะมอกใจหลายๆ
อ่ะขอบใจพ่อตู่เนาะ อ่าสักจิกเองเนาะในนาม อ่าผู้เป็นสะพานบุญเนาะมาต่อเนาะ
มา
อ่า
เฮ็ด
ขอขอบบุญขอบคุณแม่เจนจิราทานดีเนาะที่สนับสนุนดอกไฟเนาะ เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านกีบพี่น้องแล้วก็เงินของ แม่เพิ่นก็ยังบอกว่า ซื้ออันนี้หมดเท่าใดเหลือเท่านั้นให้มอบให้พ่อตู้นี้ให้ใส่ใจให้มีเหตุผล
เจ้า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 
เออใส่ใจตามเอ่อเอ่อน้องไปโรงเรียนบ่ปึ้มบ่มีก็ให้ไปซื้อปึ้มมาให้
แม่แม่แม่
เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
บิ๊กซอบ่มีก็ให้ซื้อมาให้
เจ้าเจ้า
เนาะ
แม่
อ่าแล้วก็ขอ มอบให้พ่อตู้ว่างเนาะเป็นสักขีพยานนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนรายจ่ายแล้วแม่นหกแสนห้าพี่น้องยังเหลือสามแสนห้าเนาะ อยู่นำสักจึกนี้เนาะ หนึ่งแสน สองแสน สามแสนสามแสนห้าหมื่นเนาะ สามแสนห้าหมื่นกีบ มันสิมอบให้อ่าพ่อเฒ่าว่างเนาะ
แม่แล้ว
ให้ใส่ใจตามความประสงค์ของแม่เจนจิราทานดีเนาะ ในการซื้ออุปกรณ์การเรียนให้กับ อ่าให้เอาไว้เด้อเงินเหลือ
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้ขอบคุณ
ก็ขออวยพรให้แม่เจนจิราเนาะจงพบแสงสว่างเนาะจงมีแสงสว่างในชีวิตเนาะให้มีลูกค้ามาห่านหลายๆเนาะแล้วก็ให้ค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเนาะท่านมื้อนี้ให้ได้ขอขอบมกขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะสำหรับ
แม่แม่แม่
เอฟ ซี ทั้งหลาย เนาะทั้งภายในและต่างประเทศที่ให้การติดตามรายการ sakjeuk channel เนาะโดยดีเสมอมาเนาะ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งซับหนึ่งแซ่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี
Sakjeuk channel มาแล้วพี่น้องเอ๋ยหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้เป็นกำลังใจ